วนน้ำไอแลนด์ของบางกะปินะครับที่เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้วครับเดินจะแปลงร่างขึ้นมาอยู่บนนู้น
ชิวอ่ะโคตรชิวอ่ะ มาแล้วนัททิวมาแล้ว โอ้โห เป็นไง ไม่แรงอีกแล้ว
เฮ้ยตัวหายแล้วไปตามหานัททิวก็ด้วย ไปน้องวิทย์จะหานัททิวเจอได้ยังไงเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับ na&man Channel สวนน้ำไอแลนด์ของบางกะปินะครับวันนี้พี่แมนจะพาทุกคนมาเล่นสวนน้ำแล้วมาดูกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนทุกคนดูนะครับโอ้โหมันใหญ่มาก อยากจะบอกว่านะครับผมที่นี่เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้วครับน้องๆคอยดูว่าวันนี้นัททิวจะเล่นทุกอย่างหรือเปล่านัททิวกล้าเล่นทุกอย่างไหมครับทุกอย่างทุกอย่างส่วนน้องดิวน่าเล่นไหม น่าเล่นมากครับอ้าวสนุกแน่นอนครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่แมนจะพาทุกคนไปลุยทุกอย่างเลยครับอันไหนที่น่าตื่นเต้นและอันไหนที่สนุกเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับทุกคนไป let's go และตอนนี้เราก็ได้อยู่ในแม่น้ำแล้วครับผมตอนนี้น้องดิวก็ได้ปิดตาไปที่เรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่าน้องแสบตาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พี่แมนสนุกมากเลยครับทุกคนโอ้โหสุดยอดที่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะฮะนาทีสนุกไหม หนาวเลยครับนาทีหนาวนะผมแต่ตอนนี้พี่แมนสนุก น้องๆสนุกไหมครับ สนุกหนาวไหม หนาว แต่ทำไมพี่แมนร้อนวะ โอ้เดี๋ยวสนุกป่ะครับ โอ้โหอยากจะบอกว่าคึกคืนแล้วสนุกมากครับทุกคน จิ๋วจะพาพ่อไปเล่นตรงไหนอะ ตรงไอโอเคสีชมพูสีชมพูสนุกไหม สนุกขนาดไหนพูดดิ มาก สนุกมากนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ขอบคุณครับเดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปดูนะอะไรก็ไม่รู้นะ อยากจะบอกว่าโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นสวนสนุกของเด็กๆนะครับผมผู้ใหญ่ก็เล่นได้โอ้โหนะทิว เฮ้ยทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะทิวจะพาเราเล่นอันนี้ ใช่ไหมนะทิว ไปสไลเดอร์ลงไปเลยลูกเฮ้ย โอ้โห มาดิมาไปพร้อมกัน มาเลย พร้อมยัง พร้อมไหม หนึ่งสองไป เฮ้ยมันได้ว่ะมันได้ว่ะก็บอกว่าให้ลงทีละคนแล้วพ่อมาสามเลยเมื่อกี้พี่แมน อะไรนะ เอฟ ซี ครับอ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี นะครับผม โอ้โหพี่แมนเจอน้องๆเยอะมากที่เราก็อยู่ที่โซนของเล่นไปก่อนนะครับผมนัททิวคุณหนูนาคุณ
ว่า
รู้หรือเปล่าอันสูงๆตรงนู้นน่ะ
โอ้ยสูงมากไม่กล้าเล่น
ทุกคนพี่แมนอยากจะบอกว่าพี่แมนอยากเอาพี่หนูนาขึ้นไปเล่น
ไม่
จังเลยอ่ะ
กลัว
อยากจะบอกว่ามันหวาดเสียวและน่าตื่นเต้นมาก
ถ้าเกิดมีคนกดไลค์คลิปนี้ ถึงหนึ่งพันพี่หนูนาจะยอมขึ้นเล่น
พี่แมนจะแปลงร่างขึ้นไปอยู่บนนู้นแล้วทุกคนคอยดูตรงนี้นะมันไหลมาตรงนี้นะคอยดูดีๆนะครับทุกคนดิวกล้าหรือเปล่า แล้วทิวเราไปไหมไปกลัวป่ะไม่กลัวทำไมตัวสั่นหนาวหนาว โอเคครับเดี๋ยวพี่แมนไปขึ้นให้ดู นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพี่แมนจะออกมาตรงช่องตรงนั้นนะครับทุกคนรอดูนะว่ามันจะมีคนออกมาอยู่ทุกคนคอยดูคือเหมือนมันแรงมากนะเนี่ยดูดิ หมุนเลยอ่ะเฮ้ยแล้วจะบอกว่าสไลเดอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ว่าพี่แมนอยากเล่นสุดแล้วในไอซ์แลนด์นี้นะฮะนัดคิวขึ้นไปรอแล้วครับ
ทุกคนคอยดูนะ คอยดูนะ มาแล้วโอ้โห
ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเติมพลังด้วยการกินกันก่อนแล้วค่อยไปเล่นต่อนะฮะน้องดิวหิวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแรงแล้วไง
ส่วนนัททิวหิวไหม หิวมากไหม
นี่อันนี้ของแม่นา
โอ้น่ากินมากเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูของพี่แมน
ของพ่อแม่มาของแม่นาไง
ว้าว
ข้าวหน้าไก่
เดี๋ยวน้องดิวน้องดิวหิวจัดนะครับน้องดิวหิวจัดเลย
ไม่เป่าโอ้ยร้อน เป่าเป่าครับเป่าเราต้องเอามาใส่ราดหน้าเลย
จากนั้นนะผมเราก็ ตักนะฮะตักแล้วก็
ไม่มีอะไรมาลอง
โอ้โห เฮ้ย อร่อยอ่ะ
คุณดูกินข้าวเองนะคะ
ขอลองไข่ดาวได้ไหม ที่ห่วงว่ะ
ขอ
น้องดิวขอลองนะ นี่นะ มังมัง แล้วเติมพลังเสร็จแล้วเราไปลุยกันต่อครับทุกคน และหลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับพี่แมนก็จะพาน้องๆนะน้องดิวนะทิวนะครับมาระบายสีกันต่อทุกคนดูนี่
นี่ดูนะทิวระบายสีนะทุกคนโอ้โหระบายกระถางแล้วเลือกเป็นกระถางน้องดิวก็เป็นระบายสีรูปอะไรคือ รูปอะไรเนี่ย
เฮ้ยน้องดิวระบายสวยว่ะ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ยัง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 
ยังเหรอ
ยังยังยังใจ
อ๋อเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
คือจะบอกว่าตอนนี้ฉันพร้อมแล้วนะครับคุณหนูนา
เนี่ยกำลังดูเขาอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่แมนจะขึ้นไปข้างบนดูแล้วนะคุณว่าผมกล้าป่ะ
จ้า
เฮ้ยมั่นใจได้ไง
เพราะพี่แมนหน้ามึนค่ะทุกคน
ไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านัททิวเราจะลุยขึ้นไปข้างบนกันพร้อมกันใช่ป่ะลูก
ใช่
ใช่นะครับผมเราจะส่งนัททิวไปก่อนนะเดี๋ยวพี่แมนจะถ่ายบรรยากาศส่วนพี่หนูนาจะถ่ายอยู่ข้างล่างนะครับโอ้โห มันก็ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ความสูงนัททิวกลัวไหมความสูง
ไม่รู้
โอ้โห มันก็สูงเอาเรื่องอยู่นะฮะ คอยดูตอนพี่แมนขึ้นไปข้างบนแล้วกันเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูนะครับผม โอ้นี่คือเราไม่สามารถเอากล้องเข้าไปได้นะครับทุกคนแต่ว่าเราก็จะให้พี่หนูนาถ่ายอยู่ด้านล่างตรงนู้นนะฮะตอนนี้พี่แมนก็เตรียมตัวเรียบร้อยอ่ะโอ้โหดูดิพร้อมไหมนะทิว พร้อมปะ ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมวันนี้เราเต็มที่นะครับผมกลับไปเพลียแล้วก็นอนต่อพรุ่งนี้สู้ใหม่ใช่ไหมทิวรอดูครับ
และตอนนี้พี่แมนก็กำลังจะได้ขึ้นสกายไรเดอร์แล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่า พี่แมนน่าจะตื่นเต้นมากๆเลยแหละเดี๋ยวเรามาดูพี่แมนกันนะคะ มาแล้วจ้า
ชิวอ่ะโคตรชิวอ่ะ
ไปแล้วโห ชิวเกินชิวเกินนะครับโอ้โหโอ้โห บอกเลยว่าพี่แมนอ่ะน่าจะมีรอบสองแต่ว่าต่อแถวยาวมากทุกคน
ทีนี้เรามาต่อกันด้วยของเราบ้างแล้วครับมานะทิวพร้อมไหมกระโดดลงน้ำเลย
ฮะอันนี้เลยเหรอไปอันนู้นดีกว่า
ตรงไหนอะ
สไลเดอร์ยักษ์
สไลเดอร์ยักษ์ไปดิเร็วเร็วเร็วหลังจากกินข้าวเสร็จพี่แมนอยากจะบอกว่าพี่แมนไปต่อสไลเดอร์พี่หนูนานแล้วก็รอเป็นชั่วโมงจนวินาทีนี้ก็คือมันค่ำแล้วครับทุกคน
ดิวนอนแล้ว น้องดิวน้องดิวพร้อมกว่าน้องดิวพร้อมมาก
แค่นี้มันยังน้อยไป เรามาต่อสไลเดอร์ยักษ์กันดีกว่านะทิวกล้าป่ะน้องดิว
อันไหน
น้องดิวเล่นอะไรเล็กก็ได้นะเดี๋ยวพ่อจะไปเล่นอันใหญ่ๆไป
มาแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวไม่ไหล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  พ่อแม่ไปสไลเดอร์ข้างบนเดี๋ยวเราไปรอข้างบนไป
เดี๋ยวพี่แมนจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนครับไปแล้ว
โห แบบเหมือนเล่นน้ำฝนนะเอ้าทางนี้ ไปแล้วนาทีไปแล้วนาทีไปแล้วไปแล้วครับทั้งสองคนโอ้โห โอ้ แรงเกิน
พี่แมนนะครับอยากจะบอกทุกคนเลยว่าไม่มีที่ไหนสนุกเท่าที่นี้แล้ว อยากจะบอกว่านะครับผมเล่นไป เหนื่อยไปแล้วก็สนุกมากๆครับทุกคนดูสิบรรยากาศโอ้โห สดชื่น ทุกคนครับทุกคนพลาดไม่ได้แล้วนะครับผมต้องรีบมาแล้วอยากเล่นนะฮะพี่แมนอยากจะบอกว่าสงกรานต์นี้นะไม่ต้องไปไหนแล้วเราอยู่ที่นี่นะครับน้องๆ
เดี๋ยวเราจะลงไปกันทั้งสี่คนเลยนะพี่แมนเป็นคนถือกล้อง
โอเคครับ เดี๋ยวนะรอด้วยนะทิว นี่นะครับผมนะทิวอย่าใจร้อนรอพ่อด้วยสิครับไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราไปเล่นอันสูงๆดีกว่าครับทุกคน อันนี้เด็กๆเขาเล่นกันแต่จริงๆแล้วอ่ะโอ้โหมันต้องสูงๆเฮ้ยส่วนน้องเดียวทำอะไร
น้องดิวทำอะไรอ่ะ ยิงแล้วครับน้องดิวยิง
จริงปะดิเฮ้ยจริงปะดิ
น้องดิวยิง น้องดิวยิงแล้ว
ไปดีกว่าทุกคน ว้าว Amazing อะครับทุกคน
เปียกปึ๊บ
มา
เปียกปึ๊บ
ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วย
ใช่กดไลค์ไว้นะกดไลค์ไว้
คอมเมนต์ได้เลยครับทุกคนใครเคยมาแล้วอ่ะ
ใครเคยมาบ้างทุกคนสูงมาก โอ้โหสวนน้ำฮาร์เบอร์แลนด์โคตรสูงอ่ะ
ถ้าพี่แมนอยากจะบอกว่าเราไม่ทำไม่กลับบ้านนะครับผมไม่ดึกเราไม่หยุดนะฮะ
โอ้ บอกเลยว่าสุดๆไปก็ได้ แล้วค่ะทุกคน โอ้โห โคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้นี้พี่แมนแบบ หมุนเหมือนโดนัท ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปแบบไม่สไลเดอร์นะคะเพราะว่าไม่มีความกล้าพอ เดินลงบันไดดีกว่า และตอนนี้พี่แมนก็ขึ้นไปจนถึงสีส้มแล้วนะคะนี่จะบอกว่าสไลเดอร์แบบโคตรน่าเล่นอ่ะแต่โอ้ยพี่หนูนะเป็นคนกลัวความสูงนะคะก็เลยแบบ เออแบบยังไม่กล้าเล่นนะคะเดี๋ยวมารอดูนัททิวกับพี่แมนกันเลยว่าเขาจะลงมาในท่าไหนนะคะ เฮ้ยนัททิวมาแล้ว นัททิวมาแล้ว เป็นยังไงอ่ะ ไม่ลื่นเหรอ มันต้องนอนหรือเปล่า มันต้องนอนมาหรือเปล่ามันจะลื่นโอ้โห
หนูใส่เอาอ่ะ
แสดงว่าแม่ต้องเล่นได้อันนี้มันฝืดใช่ไหมมันมีความเสียวไหมแบบซิกแซกอะไรเงี้ย ไม่มีเหรอ
มันจะค่อยๆมาอย่าง
ค่อยๆเลยเหรอแล้วพ่อแม่เล่นอันไหนอ่ะเฮ้ยมาแล้วโอ้โห โอ้
ไม่สะใจพอว่ะ
มันต้องสีฟ้า ฟ้าไม่ฟ้าก็เหลือง
น้องจะบอกว่าอันเนี้ยของเด็กเล่นแล้วเนี่ย
นัททิวบอกนัททิวจะไปลองเล่นสีเหลือง
สีเหลืองได้นะสีฟ้านะเดี๋ยวไปลองสีฟ้านะ
เออ พี่แมนสีฟ้านัททิวสีเหลือง
รอดูได้เลยครับน้อง
โอเคเดี๋ยวจะรอถ่าย น้องดิวกล้าเล่นไหม ไม่กล้าเหรอน้องดิวไม่กล้าเล่นเหรอเราไปดูพี่แมนกับพี่นัททิวกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวทุกคนคอยมาแล้วนัททิวมาแล้วโอ้โห น้ำสาดกระจุยครับ เป็นไง ไม่แรงอีกแล้วนัททิวบอกไม่แรงนี่ดูนี่โอ้โห พ่อแม่
ต้องแบบนี้ดิ
สะใจไหม
สะใจว่ะ
นัททิวบอกอันนี้ไม่ค่อยแรงเลยสีเหลืองอ่ะนัททิวต้องเล่นสีฟ้า
เหนื่อยวะเล่นไปเล่นมาเอานัททิวอยากเล่นครับทุกคน
อ่าได้ไปเลย
อ่า ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้นัททิวด้วยนะ รู้แต่ว่าตัวนี้มันก็ชันพอๆกับเก้าสิบองศานะ
อ่ารอรอดูนะจ๊ะ
อันนี้ เคยเล่นเปล่าเด็กๆอ่ะน้องๆเคยเล่นเปล่า
และตอนนี้นัททิวก็ได้ขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวนัททิวจะดิ่งลงมานะคะทุกคนรอดูเลยรอดูนะมาแล้วโอ้โห น้ำกระจุยค เป็นไงสะใจไหมอันนี้ สบายสบาย สบายสบายโอ้โห สบายสบายเดี๋ยวมาดูพี่แมนบ้าง พี่แมนเล่นเป็นรอบที่สิบแล้วมั้งอันเนี้ยไปดูนะ มาแล้ว โอ้โห น้ำกระจาย น้ำกระจาย
มันต้องแบบนี้ดิ
ถ้าทิวบอกสบายเกิน
สบายไหมคือต้องเล่นตัวนี้แล้ว
สบายสบายว่าสั้น
โคตรมันนะผมจะขับกลับรถยังไงครับเนี่ยขับรถกลับบ้านยังไงวะเนี่ยของที่ว่ามันไม่แรงอ่ะมันก็แค่เด็กๆเขาเล่นกันใช่ไหมนะทิว
ใช่
ไอเราอ่ะมันเล่นแบบสไลเดอร์แบบตัวแรงเลยใช่ปะใช่ โอ้โหไปนะทิวจัดไป คอยดูนะ หมุนเฉย มาดิพร้อมแล้วก็มาดิเที่ยวเอาดิ แล้วเดี๋ยวหนึ่งสองมาแล้ว วู้ โคตรเก่งอะครับ มาไงโอ้โห มาไม่บอกไม่กล่าวเลยนะเนี่ย
โอ้ รอดเลยครับ
โอ้โหสนุกป่ะ
สนุกพี่แมนอยากเล่นสนุก
อยากเล่นสีส้มเหรอ
ได้แล้ว
เอาไหนๆก็มาแล้วก็คุณจะไปรออะไรก็จัดไปสิครับไปดิ ลงมาครับโอ้โหนัททิวเล่นคุ้มมากครับทุกคน ส่วนพี่หนูนานะฮะเพิ่งจะได้เล่นนะฮะถ่ายงานเพิ่งเสร็จนะครับลงมาดิครับคุณโอ้โห น้ำกระจาย
ได้แค่อันเด็กๆแบบนี้แหละ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ ที่กล้าเล่นสไลเดอร์สายรุ้งกับที่พี่แมนเล่นนะ
อยากเล่นเนี่ย
คอมเมนต์มาโชว์หน่อย คอมเมนต์มาท้าพี่หนู่นาได้เอาไว้ได้เลยนะคะ
ใช ว่าใครเคยเล่นสไลเดอร์ตัวไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยสีอะไรยังไงสีส้มสีฟ้าใครเคยเล่นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อยแต่ที่รู้อ่ะพี่แมนเล่นหมดแล้วครับเก้าสิบองศาพี่แมนก็ลงมาแล้ว
พี่แมนโคตรคุ้มอ่ะ พี่แมนคุ้มเกิน
จะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วใช่ไหมน้องดิว
ใช่หนาวแล้ว
น้องดิวไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
แน่ใจนะ
โอเคเดี๋ยวจะทัวร์กับนัททิวสองคนเองใช่ป่ะนัททิว
โอ้โหไม่มาก็จะ
แต่ก่อนอื่นนัททิวพ่อพาไปทำอะไรดูมานี่มานี่มานี่สิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนและสิ่งที่วิทยาศาสตร์ให้ข้อมูลไม่ได้อันนี้จะเป็นไสยศาสตร์โดยล้วนเลยฮะน้องๆเห็นลูกบอลลูกนี้หรือเปล่าครับ
นี่เขาไปได้เขาไปได้ ไม่น้ำไม่ได้อ่ะ
เห็นน้ำสายนี้หรือเปล่าดูนะ
อุ้ยเขาทำได้ไงวะ
อันนี้มันยัง อันนี้มันยังธรรมดาไปมานี่มานี่ แล้วพี่แมนอยากจะบอกว่ามวลของน้ำนะครับผมประสิทธิภาพของน้ำและลูกบอลนะครับผมมันทำให้มันหมุนวงกลมนะครับผมเกิดปฏิกิริยาของโลกใบนี้นะครับผมเป็นมวลของสารนะวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลได้แต่อันนี้มันเป็น
อุ้ย
ทางไสยศาสตร์นะครับทุกคน เพื่ออะไรวะไปแต่ที่เรารู้ว่าน้องดิวเก่งอ่ะน้องดิวทำได้
น้องดิวกับนัททิวแข่งกันใครทำได้ห้าร้อย
ใครทำได้นานกว่ากันนะ
ให้เลือกให้เลือกก่อนให้เลือกก่อนแพ้ทายใกล้ๆเล็งใกล้ๆนะอ่า อ่าใครตกก่อนแพ้ใครตกก่อนแพ้นะคะโอ้โหของน้องดิวของน้องดิวของใครเอ้า
เฮ้ยนานว่ะ
เฮ้ยทำตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย ของใครเอ้าของใครของใครจะตกก่อนของน้องดิว
เฮ้ยทำไมของน้องเดียวอยู่นานจังอ่ะ
โอ้
ไม่น่าเชื่อนะว่าน้ำไม่สามารถทำให้ลูกบอลตกได้นะครับทุกคน
น้องดิวชนะแล้วครับพี่แมนไปไปไป โอเคทีนี้พี่แมนนาขอมอบหมายให้พี่แมนดูแลนัททิวด้วยนะคะเดี๋ยวนาจะไปดูแลน้องดิวแล้ว
ได้
บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่มีปัญหา ไม่เหงานะครับมาเนี่ย Harbour Island เนี่ยมีน้องๆมาขอถ่ายรูปเรื่อยเลยครับทุกคนแล้วทิวอยากใช้ห่วงยางอ่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวเรามาแข่งชะมุดน้ำกับนัททิวกันดีกว่าห้ามกูนะนัททิว ใครขึ้นก่อนคนนั้นต้อง เลี้ยงขนมพ่อ หนึ่งร้อยบาท โอเคไหม หนึ่งสอง ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เห็นเห็นนัททิวขึ้นแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแม่ได้กี่โกงโดนตัวหนู
ไม่ไม่เกี่ยวกัน
พ่อแม่เขาจะพัดลมหายใจ
นัททิวต้องเลี้ยงขนมพ่อหนึ่งร้อยบาทไฟสวยมากครับทุกคนใต้น้ำมาเห็นป่ะเดี๋ยวพี่แมนพาลงเข้าไปดูนะว่ามันคืออะไรอ่ะ นี่นะครับผมตากล้องของเราก็สุดยอดมากเลยสวัสดีครับผมตามไปหานัททิวต่อครับเนี่ยมันไปโคตรไวอะครับ ขึ้นไปเล่นอีกรอบป่ะ ไป เราไปขึ้นอันนี้ป่ะ โอ้ ว้าว มาก เดี๋ยวพี่แมนจะถ่ายให้ดูข้างในนะครับทุกคน ออกมาแล้วสว่างแล้วทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเหลืองตัวนี้นะครับ คือข้างในน่าจะสวยแน่เลย มันไม่ค่อยแรงอะครับทุกคนดูดิ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไป ไอ้นัททิวหายแล้วไปตามหานัททิวกันเถอะ ไปน้องวิทย์ นัททิวหายไปไหนวะ
ไปแล้ว
หายแล้วแล้วเราจะหานัททิวเจอได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้
เราไปฝั่งนู้น ไปอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า มามา ไม่เลยมาพอโอ้โหตามหาจะแย่ใช่ป่ะทุกคน ตามหานัททิวเกือบอือคิดว่านัททิวหายไปแล้วนี่เหนื่อยไหม สนุกอ่ะ เรามาตั้งแต่กี่โมงละ
บ่ายสาม
บ่ายสาม ตอนนี้กี่ทุ่ม หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มกว่านะครับตอนนี้ก็ยังไม่ปิด ถามว่าน้องเหนื่อยไหม น้องบอกไม่เหนื่อยนะครับ น้องสนุกนะฮะแต่ที่แม่เหนื่อยแล้ว
เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมสนุกไหม
สนุกมากๆมันเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มครับผมมายันเช้ากลับยันค่ำนะ
นิดหน่อยเนาะ นัททิวเหนื่อยไหมสนุกไหมสนุกด้วยน้องดิวสนุกไหมครับ อืมครับสนุกมากไหมสนุกด้วยอิ่มด้วยนะเนี่ยกินตลอดเลย
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ